thank you เวลคัมแบ็คทูคาร์ไดร์ทูเดย์เวอเรสต์โกอิ่งทูเทคเอเด็บดิฟอินทูเดอะแบรนด์นิวสองพันยี่สิบห้าเชฟโรเลตคอเวเต่คือคาร์แดชเอาไวร์ริปเปอร์เซนเต็ดอเมริกันเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์แพชชั่นแอนด์นัลเทคติ่งทูแอน entirely new level this is an จัตนาเทอร์โมเดลยีอาร์อัปเดต this is เชฟโรเลตพร็อพวิง once again that the كو เวเตต์ can stand shoulder to shoulder with the world's finest ซูเปอร์คาร์แอนด์ in some way even surpass them all while remaining a dream car with in reach for many enthusiasts เดอะคอมเบตเตอีสแอนไอคอนที่มีมาตั้งแต่ปี1953และทุกยุคทุกสมัยมีสิ่งใหม่ๆถูกเพิ่มเข้ามาในตารางแต่ในปี2025เดอะคอมเบตเตอีสไม่เพียงแค่เป็นคลาสสิกอเมริกันมอเตอร์สปอร์ตค่ะมันเป็นเครื่องยนต์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีด้านอนาคตเข้ากับพลังและความเป็นตัวของผู้ขับขี่เดอะ2025คอมเบตเตไลอัพโชว์ว่ารถคันนี้มีมาอย่างไรและที่สำคัญกว่านั้นคือมันจะไปที่ไหนในอนาคต เริ่มสตาร์ทวิดเดอร์ดีไซน์แอดเฟิร์สคลาสเดอสองพันยี่สิบห้าคอเวเตลุคไรเอแมชชีนบอลโฟร์เดอะเรสต์แทร็กเดอชาร์บอดดี้ไลน์แอคเรทีฟแอโรดินามิกสแตนแอดโลสเลคโปรไฟล์อิมมีเดียเตอรี่แคทเดอะไอเชฟโรเลตแฮสบริฟฟ์เดอะแอคทีเวททูแม็กซิมายแอร์ฟลูว์รีดูดรักแอนด์อินเคิร์ซดาวฟอสเดอฟรอนต์ฟาเซียแฮสบีนอัปเดตวิดเรดิไซน์เลทไฮไลน์แดทนอตโอลี่ลุคโมเดิร์นบัดอัลโซกีฟเดอะคายเออร์อินทิมิดติ้งพรีเซนต์ออนเดอะ รอบเดอะแบ็กเดอะควอตเอ็กซ์เฮาส์ทิปแอนด์สคาลเทสเรียร์ดิฟฟิวเซอร์ริมายอยู่ด้านดิสอีสเอคาบิลสำหรับซีเรียสเพอร์ฟอร์แมนน์นิววิวดีไซน์โบนิวเพนส์คอลเลอร์แอนด์คาร์บอนไฟเบอร์ทรีมออปชั่นอัลโลโอนเนอร์ทูพสันนไลน์เดอะคอเวเตย์โมเดลเอฟเวอร์บัตเดอะคอเวเตย์ไม่ใช่แค่ทับเหลวแต่เป็นทับวอทไลน์อันด์เดอะฮูดเดอะสแตนดาร์ดสองพันยี่สิบห้าคอเวเตย์สติงเบรย์คอนติเนียลวิดอิทเนเชอร์รอลลี่แอสเพเรตเต ดิสเอนจิ้งดิลิเวอร์อินเครดิบิลแอคเซลเลเรชันวิดซีโร่ทูซิตี้ไมล์แปร์อาจเกิดขึ้นในอันดับ3วินาทีเมื่อพร้อมอุปกรณ์ทั้งสุดขีดความเร็วที่คู่แข่งยุโรปอีกตัวที่มีราคาแพงกว่า3เท่าในเวลาเท่ากันและในทั้ง2006แทร็กฟอร์คคิวส์อยู่ในไลน์อัพ2025 2006ฟีเจอร์ A Flatplane Crane B 8เอ็นจิ้นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่ทันสมัยและเร่งความเร็วที่สุดที่ Chevrolet มีมาตลอด producing over 650 horsepower the Z 06 s c r e a m all the way up to a high red line delivering a sound that will make any car lovers heart r a c e this engine is paired with advanced aerodynamics t i c k y performance tire and carbon ceramic b r a k e turning the Corvette into a track monster capable of lap times that embarrass much more expensive c a r but the real revolution is the Corvette E-Ray Chevrolet's first electrified Corvette อิทธ e ิคอมบิเน่เดอร์เฟมิลเลีย V8 พาวเวอร์วิดอิเล็กทริกมอเตอร์คราฟติ้งเอไฮบริดซิสเต็มที่ไม่เพียงเพิ่มประสิทธิภาพแต่ยังเป็นออฟวีลดร้ายคุณภาพดอเรอินสแตนท็อกฟรอมเดอร์อิเล็กทริกมอเตอร์ลอนเชสเดอร์อิเรวิดบูทเทิลแอคเซเลเรชันวายเดอร์ V8 จัดให้คลาสสิกรัมเบิร์งซาวทรักเดอร์อิเรชัลโอสเดอร์คอเวเตอิสพรีดี้ฟอร์เดอร์ฟิวเจอร์เอ็มบรัสซิ่งอิเล็กตริฟิเคชันวิดเอ้าท์โรสซิ่งอิทโซ่ประสิทธิภาพ DSN The 2025 Corvette Lineup b e n e f i t from one of the most advanced chassis and suspension s e t u p available in any car today. Magnetic ride control and adaptive suspension system that constantly adjusts to the road in real time, ensure that the Corvette feels just as comfortable on a long drive as it does on a racetrack. The steering is sharp, precise, and confident, inspiring whether you're carving c o r n e r on a mountain road or cruising on the highway. The Corvette d e l i v e r a driving experience that feels special every time you get behind the wheel. Inside, the Corvette c o n t i n u e to impress. Step into the cabin and y o u greeted with a driver-focused cockpit that feels more like a fighter jet than a traditional s p o r t car. The m a t e r i a l are top-notch, with leather, alcantara, aluminum, and even carbon fiber finishes available. The digital instrument cluster is fully customizable. giving you e v e r y t h i n i f r o m t r t d i t i t n a l g e t t o detail พอ performance data. The Central Infotainment Screen is sharp and responsive, featuring the latest software with seamless smartphone connectivity, wireless Apple CarPlay and Android Auto, and an u p g r a d e premium audio system that m a k e every drive an d experience. Chevrolet has an foregotten comfort and convenience. The 2025 Corvette offers heated and ventilated seats, wireless charging, and improved climate control. For those who want to use The c o v e t t e v e r y day, The car includes advanced driver assistance system like adaptive cruise control, blind spot monitoring, lane keep assist, and even a surround view camera to make parking easier. t h i s f e a t u r e make s the c o v e t t e practical enough for daily use while still being a car that can dominate a race track on the weekend. Technology also p l a y a h a k e role in performance. The Corvette onboard computer a l l o w you to track lap time. Monitor G-force s and even r r e o r r y y u u r r r v v n n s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  o o n with a built-in performance recorder. This feature has become a favorite for owners who take their car to the track, allowing them to improve their skill while capturing the excitement on video. Now let's talk about efficiency. Traditionally, supercars are not known for being efficient, but Chevrolet has managed to bring some practicality to the Corvette. The Stingray and s a t 06 Steel d e l i v e r respectable fuel economy considering the power, but the e-Hybrid takes t i n g f u r t h r With its electric assist, it not only improves acceleration but also provides better fuel efficiency in city driving. The hybrid system can even operate in all-electric mode for short d i s t a n c e making it more environmentally friendly while still offering that thrilling V8 performance when you want it. วันออฟเดอะบิเกสเรซันเดอะคอเวเตคอนติเนียลทูสแตนด์อัลล์อีสต์อิดวาลูยูโรเปียนคอมเพนติเตอร์จากเฟอร์รารีแลมโบกินีแอนด์แมกกาเรนออฟเอนส์สตาร์ทแอดไพรซ์เซสเวลล์อินทูเดอะซิกฟิกเกอร์เดอะคอเวเตออนเดอะอัลเทอร์แฮนออฟเฟอร์ซิมิล่าร์หรือ even เบเตอร์เพอร์ฟอร์แมนส์แอดเอฟรักชันออฟเดอะไพรซ์เดอะสองพันยี่สิบห้าคอเวเตสติงเกรสสตาร์ทแอดเอไพรซ์พอยด์แอดแม็กอิดเอ็กซ์เซสซิเบิลทูฟาร์มอลพีเพิล วัยอีเวนเดอร์ไฮเพอร์ฟอร์แมนซ์ซัทสูงหกแอนด์อิเรโมเดลอันเดอร์คัทได้ยุโรปเปียนไรเวลบายเทนออร์อีเวนหุนเรทออฟทูซานออฟดอลลาร์ดิสแฮสอเวย์บีนพาร์ตออฟเดอะคอเวทส์แอพเปล่ซูเปอร์คาร์เพอร์ฟอร์แมนซ์ without เดอะซูเปอร์คาร์ไพร์แท็กเดอะสองพันยี่สิบห้าคอเวเตอีสมอดเอนจัสนัมเบอร์แอนด์สเปคอิทริปเรซเอนท์เพชชันเฮอริเทจแอนด์อีวิวเลชันดิสอีสเอคาร์ที่แครรีดิกเกตออฟฮิสตรีไว่พุชชิ่งอินทูเดอะฟิวเจอร เวลเตอร์ยูเอฟันออฟคลาสสิกมาเซอร์คาร์โมเดิลสปอร์ตคาร์ออคัตติ้งเอทไฮบริดเดอะคอเวเตอร์ไลอัพแฮสซัมมิงฟอร์เอเวอรี่วันไดรฟ์วิ่งเอคอเวเตอร์แฮสออเวอร์บีนอัพเบลิโมชันเดอะรอออฟเดอะวีแปดเดอะรัชออฟแอคเซลเลอเรชันเดอะฟิลออฟเดอะสเตริงในยูแฮนดิสอาร์เอ็กเพรียนท์ที่แคนบีอธเพลนออนเปเปอร์เดอะสองพันยี่สิบห้าโมเดลแคปเจอร์ดัตเมจิกแอนด์อัมพลิฟายอิดวิดนิวเทคโนโลยีนิวเพอร์ฟอร์แมนต์แอนด์นิวโพสิบิลิตี้ It's not just a car; it's an event every time you d r i v e it. Imagine p o w l i n g up to a stoplight in the area, the electric motor silently ready to unleash instant torque. Or sitting at the track in AS a 06, hearing the flat-plane crank b 8 a s c r e a m as you push it to the redline. Or simply cruising in a Stingray, turning heads with its s c u t e d design and u n m i r s t a l e presence. That's what makes the c o v e t t e so special. It adapt to different personality while always staying true to its core identity. Chevrolet has also expanded customization o p t i o n in 2025, allowing o w n e r to build a Corvette that truly r e f l e c t their style. From interior trim and exterior color to performance packages and carbon fiber a c c e n t the level of personalization is higher than ever. No two c o r v e t t e have to be the same, and that makes each one unique to its driver. Looking at the future, the 2025 Corvette is also a sign of where Chevrolet is headed as a brand. By blending internal combustion power with electrification, by combining luxury with raw performance, and by keeping the car relatively attainable, Chevrolet is showing the world that the Corvette is not just a relic of the past, but a pioneer for the future. In the automotive world, very few cars achieve true icon status. The Corvette is one of them, and the 2025 model proves that it's not going anywhere. It's e f o l w i n g it's adapting, and it's ready to take on the challenge of a changing industry. The question many people ask is whether the Corvette can compete with the likes of Ferrari, Porsche, or Lamborghini. The answer is simple: Yes. On performance, on design, and on innovation, the Corvette stands tall. แอนด์เว้นยูแฟคเตอร์อินไพร์เดอร์คอมเพเตดีเอสเอ็นจัสคอมเพเตดอิดออฟเอนด์บีเดอร์คองเพติชันเอาไรทัสไวน์เอ็นทูเซียส์รอบเดอร์เวิลด์เรสเปกอิดแอนด์ไวน์เดอร์คอมเพเตดรีเมนเอซิมโบลออฟเพอร์ฟอร์แมนซ์ดันไรเดอร์สองพันยี่สิบห้าเชฟโรเลตคอมเพเตดอิดเอเซเลเรชันออฟเอเวอร์รี่ทิ่งแดทเมกไดรฟ์วิ่งเอ็กซิติงอิดส์อับ out สปีดพาวเวอร์บิวตี้แอนด์เทคโนโลยีบัดอิดส์อัลส์ออฟ about อัคเซสซิบิลิตี้แอนด์แพชชั่น เวลเตอร์ย so ูชาร์ซิงแล็บไทม์เอ็นจอยน์กับเอ็นไรอ์ออสมิลี่แอดมิริงเอพีซ์ออฟออโตมอติวฟิสต์รีโบร์อินทูเดอะโมเดิร์นเอดเดอะคอเวเตเดลิฟเวอร์โซว์วัตดูยูติ้งแอบ out เดอะสองพันยี่สิบห้าคอเวเตดูยูพรีเฟร์เดอะรอพาวเวอร์ออฟเดอะสติงเกรดเดอะแทร็กโดเมนแนนออฟเดอะซัทศูนย์หกออเดอร์อิเล็กทริฟายฟิวเจอร์ออฟเดอะอีเรต์เลตวัตโน่อินเดอะคอมเมนต์เบลโล่ because เฮอร์ออฟคาร์ไรท์วีวอนทูเฮอร์ยูทอล Make sure to subscribe to the channel for more deep dive into the latest car review and automotive news. Hit that like button if you enjoy this look at the.